สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ วันนี้ใบเตยก็มาทำในส่วนของคลิปนะคะ เป็นคลิปรันดอมให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ ใครที่เปิดมาเจอด้วยความบังเอิญนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีพลังงานดีๆในวันนี้ด้วยนะคะ ก็วันนี้วันวันหยุดนะคะ ช่วงที่ใบเตยทำคลิปนะคะ ใครหยุดวันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะ หรือเข้ามาฟังหลังจากนี้นะ ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานเช่นกันนะคะ ขอบคุณที่ support ใบเตยทุกๆช่องทางด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Super Thanks แล้วก็สมัครสมาชิกในช่องขอบพระคุณมากๆที่สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูประเด็นของเรากันนิดนึงนะคะ วันนี้หัวข้อที่ใบเตยจะมาทำก็คือเจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณไหมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ใครอยากดูดวงนะคะ ก็สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์เลยค่ะ ทั้งคิวพิมพ์ ทั้งคิวโทรนะคะ แล้วก็ท่านไหนนะคะ ที่สนใจตะกรุดกำยานน้องแหวนนะคะ ก็เข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ในเพจนะคะ ในเพจ Facebook นะคะอ่าหรือแอดไลน์ขอดูรูปก็ได้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะ ดูภาพรวมกันนะคะ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ หมายเลข ยี่สิบสอง ขึ้นมาเลยค่ะ ดูต่อนะคะ การปรุงแต่ง ความยุติธรรมนะคะ justice ขึ้นมานะคะ โอเคละค่ะ ประเด็นแรกที่ใบเตยเห็นก็คีย์นะคะ กุญแจสำคัญของเราเลยก็คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆที่เปิดมาฟังคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจเข้ามาฟังก็ดีหรือเอ่อเลื่อนมาเจอด้วยความบังเอิญก็ดีนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้คุณกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น จะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณค่ะหมายเลข ยี่สิบสอง นะคะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของชีวิตภาพรวมเนี่ย ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็หมายเลขแปดเนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขแปดก่อนเนาะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการที่หนึ่งแหละนะคะ มันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ เจ้าที่เจ้าทางท่านก็บอกว่า การที่เรามีจริยธรรมมีคุณธรรมมีศีลธรรมนะคะการที่คุณรู้จักให้เกียรติผู้อื่นนะคะหรือคุณรู้จักเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆให้กับคนในครอบครัวให้กับเพื่อนของคุณเนี่ยได้เห็นนะคะตรงนี้เนี่ยมันเป็น พลังงานที่จะนำพาความก้าวหน้าเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อุปสรรคต่างๆถ้ามันเกิดขึ้นมันก็คลี่คลายลงตัวนะคะแล้วก็เราจะได้เจอมิตรเจอคู่ค้าที่มีความซื่อสัตย์นะคะเป็นหุ้นส่วนที่ ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเป็นอย่างดีนะคะการงานกิจการการค้าการขายก็ถือว่าจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะคะการที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ก็จะบรรลุเป้าหมายนะคะมีความสำเร็จมีความสมหวังในชีวิตเกิดขึ้นนะคะจากความเพียรจากความมานะจากความพยายามของคุณเนาะในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะก็จะมีความคล่องตัวมีรายได้มีกำไรไหลเข้ามามากมายมากขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ ลงทุนนะคะก็ถือว่าค่าเก็งกำไรก็ได้รับผลตอบแทนดีความรักก็อยู่ในจุดที่ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ไปตัดสินหรือไปคิดเอาเองไปมีจิตปรุงแต่งว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้จนกว่าเราจะมีข้อมูลที่แน่ชัดนะคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นจะรักจะคุยจะชอบกันก็ต้องให้เกียรติกันและกันเนาะแล้วก็ภาพรวมนะคะอุปสรรคของเราเนี่ยมันเยอะไหมมันก็เยอะนะคะดูจากรูปเนี่ยเนี่ยการปรุงแต่งอุปสรรคเยอะไหมเยอะนะตอบว่าเยอะเลยนะคะแต่ว่า ความวุ่นวายความสับสนภาระที่มันหนักกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้นะคะ อะไรก็ดีนะคะบางอย่างเนี่ยมันมีคนปล่อยข่าวลือข่าวเท็จมีคนด่าว่าเสียดสีหรือมีคนมาด้อยค่าเรานะคะแบบพูดไม่คิดมีอคติกับเรานะคะอ่าอันเนี้ยมันมันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยเลี่ยงที่จะไปปะทะหรือไปอยู่ในกลุ่มที่เขาสนทนาถึงบุคคลที่สามนะคะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปซะเดี๋ยวเขาจะเอาคำพูดของเราไปตีความไปตีแผ่ในทางที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่าใจใหญ่เกินตัวนะคะเพราะว่าตรงนี้มันอาจจะทำให้เงินที่มีในกระเป๋าในบัญชีของเรามันมันพร่องไปได้นะคะตรงนี้ก็ระมัดระวังเอาเนาะในเรื่องของความรักก็ต้องมีความชัดเจนต้องมีความหนักแน่นในตัวเองนะคะอ่าภาพรวมเนี่ยท่านเจ้าที่เจ้าทางท่านก็สื่อแล้วว่าการที่เรามีคุณธรรมจริยธรรมมีศีลธรรมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเนี่ยนะคะคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยตรงนี้มันมันจะนำพาความก้าวหน้าเข้ามาในชีวิตคุณเนาะตัวคุณจะได้รับงานใหญ่ๆได้รับตำแหน่งใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำนะท่านก็สื่อว่าเชื่อมั่นในตัวเองอย่าลังเลนะจะทำอะไรเนี่ยอย่าลังเลหาข้อมูลถ้าไม่รู้ให้ไปปรึกษาผู้รู้นะคะบางท่านอาจจะมีโชคใหญ่เข้ามาเนาะ แล้วก็ให้เราเนี่ยไปมองที่ตัวคุณภาพ นะคะอย่าไปมองที่ปริมาณให้เรามองที่คุณภาพแล้วเราจะมีความสุขนะคะ ในเรื่องของความรักก็ เหมือน ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปเรียกร้องความสมบูรณ์แบบบางอย่างนะคะมันจะต้องมีการปรับการจูนมีความยืดหยุ่นเนาะรักเข้าใจกันยืดหยุ่นคุยกันอย่างเข้าใจแล้วแล้วความสัมพันธ์ของเราจะดีขึ้นนะคะดูซิว่าท่านเจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่อสารนะคะเรื่องใดกับเรานะคะ ไพ่สามใบเนี่ยก็ถือว่าอธิบายอะไรได้ค่อนข้างครบเหมือนกันนะคะเป็นไพ่พระแม่กวนอิมเนาะใบเตยใช้บ่อยอยู่นะคะโอเคใบนี้มาเลยนะคะมันเป็นรูปของผู้หญิงที่ นั่งหงอยนั่งซึมอยู่ตรงนี้มันเป็นเหมือนเราจมอยู่กับความคิดลบความคิดที่ไม่ดีมานานแล้วอะท่านเจ้าที่เจ้าทางท่านก็บอกว่าเอาตัวเองเนี่ยออกไปในที่ที่มันจะลงใจอ่ะเออไปอยู่กับธรรมชาติ ไปดูหนังไปฟังเพลงไปทำอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุขและสดชื่นบ้าง อย่ามานั่งห่อเหี่ยวซึมเศร้าเหงาหงอยอยู่คนเดียวแล้วก็คิดวกวนคิดสับสนแล้วทำให้ตัวเองเอ่อไม่สบายจิตไม่สบายใจเนี่ยออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุขเนี่ยนะไปเที่ยวก็ได้นะคะไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิไปทำอะไรก็ดีที่มันทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ เราไม่มาอยู่กับความคิดลบๆอะนะแล้วตรงนี้มันจะทำให้พลังงานของคุณเนี่ยเป็นราชินีถือเหรียญนะคะราชินีถือเหรียญเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยเป็นผู้หญิงที่มั่งคั่งเห็นไหมคะแต่งชุดแบบสวยดูดีดูน่าเชื่อถือนะคะมีสินค้าแบบ เนี่ยเห็นไหมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้ใช้ของดีมีคุณภาพของแบรนด์เนมนะคะการทำงานการไปไหนมาไหนคนก็ให้เกียรติเนี่ยเราต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นพลังงานของคุณจะต้องแมทกับการเป็นราชินีเหรียญไม่ใช่แปดดาบนะคะโอเคดูต่อนะ The High Priestess นะคะ โอ้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักความสงบรักความสันโดษแล้วก็ไม่ค่อย ชอบให้คนมายุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณเท่าไหร่เป็นคนที่มีความลึกลับซับซ้อนสูงมีหลายบุคลิก มีหลายบุคลิกแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหามากช่วงนี้บางท่านก็อาจจะฟัง Pick a Card หลายช่องทีเดียวนะคะทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้งเพจนะ ฟัง Pick a Card ฟัง random หรือดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของไพ่ยิปซีค่อนข้างเยอะเหมือนกันหรือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราให้ความสนใจในการที่จะไปศึกษาหรือไป ให้ความสนใจในเรื่องของการพยากรณ์หรือไพ่ก็ได้นะคะ อืม มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ท่านเจ้าที่เจ้าทางท่านก็บอกว่าตรงนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังเลยคือเรื่องของการคบเพื่อนนะคะ คนที่จะดึงเราไปในทางที่ไม่ดีก็มีเนาะ พยายามดึงเราไปในทางที่ไม่ดี เหมือนมา ชี้ให้เรื่องที่ผิดเป็นเรื่องที่ถูก ตรงนี้ต้องระวังคนที่เข้ามา คบเราด้วยนะคะ มาคบมาคุย มาทำความรู้จักกับเราในโหมดไหนมุมไหนก็ดีนะ คนที่เข้ามาเนี่ยให้เราคัดสรรให้เราเลือกนิดนึง เพราะคนบางคนเนี่ยก็ฉลาดมีเล่ห์กลเยอะ อาศัยช่องว่างช่องโหว่ที่จะเอาเปรียบคุณด้วยก็มีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย บางท่านเนี่ยเหมือนเราไปยึดติดกับความรู้สึก กับเขามากเกินไปนะคะ เราต้องรักตัวเองมากๆ แล้วก็ ให้มันมีความพอดีพอดีนะคะ อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีความสุข รักเขามากเกินไป รอเหมือนต้องรอเขาตลอดเวลานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุย ถ้าเขาไม่ทักมาเราก็ไม่มีความสุข การที่เราเสพติดเขามากเกินไปอ่ะ มันก็ส่งผลในด้านที่ไม่ดีกับเราได้เหมือนกัน จริงๆเรามีคนที่จะเข้ามาในชีวิตเรามากมาย หรือในยะหนึ่งก็คือจริงๆแล้วชีวิตของเรามีกิจกรรมมีเรื่องให้ทำเยอะแยะมากมายนะคะ มากกว่าที่เราจะไปนั่งรอแชทของคนคนหนึ่งอ่ะ เออ เข้าใจอารมณ์นี้ใช่ไหมคะว่าแบบ เอ๊ะ วันนี้ตอนเช้าตื่นนอนทำไมเขาไม่ทักมาเลย เอ๊ะ หรือว่า เอ่อ เย็นนี้เนี่ยก่อนจะนอนเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเขาไม่ทักมาบอกฝันดีเราเลย หรือตอนเที่ยงทำไมเขาไม่ทักมาเลย คือ คุณสามารถที่จะไปให้ความสำคัญหรือไปใส่ใจกับเรื่องอื่นๆได้ มากกว่าที่จะมานั่งรอแชทคนคนหนึ่งที่ เออ เขาอาจจะไม่ได้ ไม่ได้โฟกัสที่เราอ่ะ เออ เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่นเนี่ย เห็นไหม อืม บางเรื่องต้องระวังนะคะ เนี่ย การแอบ การซ่อน การทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของความรักนะคะ รักซ้อน รักสามเศร้า นะคะ หรืออะไรที่มันเป็นพลังงานที่ไม่ดีตรงนี้ คุณจะต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เดินผิดทางหรือหลงทางได้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้ให้ดีนะคะ ภาพรวมนะคะ ขึ้นมาเป็น The Sun ใบสรุปนะ ท่านเจ้าที่เจ้าทางก็บอกว่าเนี่ย ช่วงเนี้ยนะคะ มาภาวนาเนาะ นั่งสมาธิดึงพลังงานของเราให้มันสดใสมากกว่าเดิมดีกว่าเนาะ งดพวกแอลกอฮอล์หรือว่าเครื่องดื่มบางประเภทที่เป็นพวกคาเฟอีนนะคะ แอลกอฮอล์หรือยาบางประเภทที่เรา กินบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ ตรงนี้มันส่งผลเสียกับคุณได้ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พลังงานในห้องนอนนะคะ ในบ้านด้วยนะคะ หิ้งพระก็เปลี่ยนน้ำด้วยนะคะ เติมดอกไม้ให้มีความสดใสสวยงามก็จะดีนะคะ เปลี่ยนน้ำทุกวันพระก็ได้นะคะ วันพระก็ตั้งกล้วยสักหวีนะคะ ผลไม้เป็นส้มเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นสาลี่นะคะ แก้วมังกรก็ได้นะคะ ถวายเนาะ แล้วก็สวดภาวนา แล้วก็แผ่เมตตา พลังงานจะดีขึ้น ใช้เกลือนะคะ ใช้เกลือนะคะ วางสี่มุมในห้องนอนเนาะ อ่า ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เอาเกลือไปทิ้งนะคะ แล้วเกลือเนี่ยมันจะดูดซับพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย energy เนี่ยให้เราไปพลังงานของเราเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางท่านให้เราเคลียร์พื้นที่ในบ้านในห้องเนาะ ไม่ให้มันอึมครึม ไม่ให้มันมืดมากจนเกินไป เพิ่มความสว่างในบ้านนิดนึงนะคะ อย่าอยู่มืดๆ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพลังงานลบนะคะ โอเค ประมาณนี้แหละนะคะ ก็ถือว่าอะไรที่มันต้องปรับต้องแก้ก็ต้องแก้นะคะ จริงๆแล้วเรื่องดีๆเนี่ยมันมีแล้วแหละ ในเรื่องของความโชคดี ในเรื่องของความสำเร็จ เพราะ The Sun ก็ออกมาลิงก์ออกมา confirm กับไพ่หมายเลข ยี่สิบสอง ความสำเร็จเกิดกับเกิดขึ้นกับคุณได้เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้เนี่ยจงมีความโชคดี จงมีแต่ความสุขกายสบายใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องนะคะ พิมพ์สองสอง ขอบคุณความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในเร็ววันนะคะ ขอบคุณ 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 สวัสดีค่ะ